โอ้ ขี่คนเดียวอย่างสบายอารมณ์ คู่แข่งไม่มีอีกแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยมันยังอยู่นี่แล้วนี่หว่า
มาได้ไงวะ
โอ้โหโอ้โห โอ้ยบี้กันบี้กันหน้าด้วยโอ้โห มึงถือว่าขายาวเหรอถือว่าขายาวเหรอ แตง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 
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไทยกูหรอก
นี่แหละ
โอ้ย ไอ้บันซ้ำอย่างนี้นะมึง
ไม่รู้ว่าจะมีใครเป็นผู้ชนะนะเพคะ
อีกไม่นานแล้วคุณหญิงก็เหลือไม่กี่นาทีหรอกจะต้องมีผู้ชนะ
แต่หม่อมฉันเนี่ยมีผู้ชนะไว้ในใจแล้วเพคะ
แหม เชียร์กันเกินหน้าเกินตาไปหรือเปล่า
เปล่าไหมคะ
เหมือนว่าจะมีผู้ชนะ
เสียงผู้ชนะมาแล้วไหมคะ
มาแล้วนะ
เสียงอะไรอ่ะ
อย่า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 เฮ้ย โอ้โห
ไปจับมาจากไหนเนี่ย
นี่เขามึงจะทิ่มคางกูแล้วโอ้โห
ฝากด้วย
เอา ฝากทำไม
ฝากม้าไว้กับควาย
วะโท มันเพิ่งกินไป2 ตัวเนี่ย
ให้ควายจูงม้าไปเข้าคอก
อ่ะควายหมดหน้าที่แล้วไปไหนก็ไปไปได้แล้ว
ฮะ หมดแล้วเหรอ
ก็หมดแล้วเดี๋ยวมาส่งแล้วก็ไปได้แล้ว
เฮ้ยแต่งตัวเป็นชั่วโมงนะเนี่ยอัดวิดีโออายนะเนี่ย
ฮะ
อายนะเนี่ย
อายทำไมละคนเยอะแยะ
โอ้ แม่งเล่นแป๊บเดียว ทีหลังไม่ต้องให้มาแล้วนะ
งอนงอนงอน
ไปเถอะไปเถอะเดี๋ยว
โอ้ยงอนงอนโมโหให้เป็นควาย
เออ
มันแต่งตัวนานมันบ่น
พ่อคน
จ๋า
มาผิดเรื่องหรือเปล่า
ผิดเรื่องนี้นะจ่ามาเรื่องนี้แหละ
มึงแต่งตัวอย่างกับพวกบางระจันยังไงชับกล แล้วขี่ควายมาก็ขี่ม้ากัน
ไม่ใช่ อ๋อตอนแรกขี่ม้ามา เมื่อกี้เจอด่าน ตำรวจจับไปหมดแล้วเลยขี่ควายแทน
เฮ้ย อุ้ยตายแปลกมาก
คนละม้า
เฮ้ยที่ไหนวะเนี่ย
ฮ้าวเธอนี่เองตายแล้วเอาใจช่วยอยู่ตั้งนานชนะจริงๆด้วยเบคะ
เสด็จพ่อ เห็นไหมเพคะผมฉัน บอกแล้ว
สงสัยต้องเป็นคนที่รู้จักไอ้คนที่เราช่วยเหลือไว้
แม่ลูกหญิงนี่ทายแม่นจริง
ไม่รู้สิ
ๆทัชยุ
ใช่เปล่า
ทัศเยอะไง
เอ้า นึกว่าใคร
ใครท่านอายุ
จ้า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 
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่งเป็นไงมั่งสบายดีไหม
ก็เอาใจช่วยอยู่ไงตื่นเต้นไปหมดเลยอ่ะ
เหรอ ตื่นเต้นไหมตื่น
รู้จักเหรอ
จ้า
เต้นมากไหมมากใช่ไหม
เธอเก่งจริงๆเลย
ไอ้หนูไปตักน้ำมากินสักขันไป
น้ำ
ทัศยุอะไรกันเนี่ย
เต้นม้ามาเหนื่อยๆไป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 
เดี๋ยว
เสด็จพ่อ
ไปไป
พ่อ
ขี่ม้ามานี่ไกลนะเนี่ย
แล้ว คนนี้ใครอ่ะ
อ๋อ
หลายกิโล
อันนี้องค์หญิงองค์หญิง
องค์หญิง
องค์หญิงเจ้ามณี
องค์หญิง
องค์หญิง
อ่ะองค์หญิงนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
องค์หญิงนั่งก่อน
โอ้โห
ทัศยุอะไรเนี่ย
ตามสบายตามสบาย
ฉันงงไปหมดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มึงจะมีหน้ามาอีกเหรอเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยมันมาได้ไงวะ
เสด็จพ่อนี่มันอะไรกันไหมคะ
มึงชนะกูได้ยังไงวะ
เดี๋ยว แปลกๆไปหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
มีอะไรแปลกๆหรือเปล่าท่านยุ ข้าพเจ้า
ไอ้หนู
เอา
อ้าว
ก็นั่งก่อนสิ
ไปกันใหญ่
ตายแล้ว
นั่งก่อนนั่งก่อนนี่เป็นผู้ชนะนะเนี่ย
ก็รู้ผู้ชนะแต่
ทำไมแล้วทำไม นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง
อ้าว
คือว่า
นั่งก่อน
คือแบบว่า
ทัศยุ
องค์หญิง นั่งก่อน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
จะหยุดทำไมทำไปแล้วนั่งก่อนสินั่งคุยกันก่อน
คือเจ้าเข้าใจผิดแล้ว
จะเข้าใจผิดอะไรก็ชนะมานี่ไง
คือนั่น
ชนะไงผู้ชนะ
เข้าใจชนะแต่คนนั้นความสำคัญเขามีอยู่นะเขา
ได้อะไรบ้าง
ก็
เป็นเจ้าเมืองนี้
ฮะ
เป็นองค์พระมหากษัตริย์เมืองนี้
เป็นเจ้าเหรอ
ใช่เจ้าอยู่ข้างล่าง
พิษณุราช
อันนี้ก่อน
เอ๊ะ
โอ้โห
กูจะบอกมึงอยู่แล้ว
เป็นอะไรไปเนี่ย
แล้วทำไมไม่
เสด็จ
แต่
ได้
พ่อ
คนนี้ต้องเป็นคนสำคัญแน่เลย
ขี่ม้ามา
เห็นเขียวๆเนี่ยใช่แน่แล้วคนเขียวๆจะเป็นตัวสำคัญ
ไหน เขาใส่ชุดสีขาว
อะไรเหรอ
เขาเขียวได้ไงเรา
ผิวเนี่ยเขียว กูจ้าไม่ใช่ผานลง
ขออภัย
โอ้โห
คือ
ขออภัยด้วยไม่ใช่ครับ
ลดตำแหน่งวูบเลยใจหาย
เกือบซวยแล้ว
อย่าโมโหไหมคะอย่าโมโห
เลย ทำไมใจหัวหน้านะคิดบัญชีไปแล้ว
อ้าว
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
ไอ้นี่
อ้าว
มันมาได้เว้ย
หม่อมฉันอัศกัน ขี่ม้าได้ชัยชนะใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
ไหนนี่ที่หนึ่งเขานั่งอยู่นี่ทัศยุมาก่อนเขาเป็นที่หนึ่งเจ้าแพ้
ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
เขามาถึงตั้งนานแล้วเนี่ย
มันจะมาก่อนหม่อมฉันได้ยังไงก็เมื่อกี้หม่อมฉันเพิ่ง
อะไรอ่ะทำอะไร
อะไรไปคะ
ทำอะไรไป
อัศกัน
เป
มีอะไรในใจหรือเปล่าเนี่ย
ล่าพระเจ้าค่ะเปล่า
แพ้อย่าแล้วว่าแพ้ดิ
บอกเลย
เป็นไปได้ยังไงวะ นั่นสิ นั่นไง ทีแรกไอ้ทัศยุมันมาคนเดียวแล้วมึงเป็นใครมึงมาได้ยังไง
ฮะ มันไปผ่านสิงห์บุรีฉันก็เลยตามมันมา
ใช่ ขี่ควายมาด้วย
ควายมันเก็บเมื่อกี้เนี่ย
เขาอุตส่าห์ต่อให้อ้อมไปสิงห์บุรีก่อนไปถึงสุพรรณเนี่ยยังเอาชนะเขาไม่ได้จะผ่านทำไมแพ้ก็ไปซะไม่มีแล้วต่อรองอีกแล้ว
จับไม่ได้อะไรไม่ทันไม่เป็นไร หม่อมฉันไม่ยอมไม่ง่ายหรอก จำโอยนะพะยะค่ะ องค์หญิงหม่อมฉันไม่ได้มาครอง อีก7 วัน รอรับกองโจรจากหม่อมฉันหัสการให้ดีเถิด
โอ้ยนี่นะขี้โกงไม่ว่านะ
น่ากลัวมากอาฆาต
แพ้ชวนตีด้วย
ยิ้มแก้มปริเลยชนะ
เป็นเจ้าเหรอ
เจ้า
อ๋อเจ้าแล้วคนนี้ พระมเหสี
ไม่ใช่
เฮ้ย
จะมีเมียแก่ในขนาดเอ้ยสาวเลยขนาดนี้
เฮ้ย
สงสัยจะลืม
คนละรุ่นเลย
ลูกสาว
คนเรามีเมียเด็กเยอะแยะไป
เออมีเหตุผล
อ๋อนี่ลูกสาว
ลูกสาว
แล้วแม่คนโน้นล่ะ
นางสนมต้นห้องจ้ะ
เป็นนางสนม
จ้ะ
โอ้
เฮ้ยนางสนมพี่แปลว่าอะไรวะ
เอานางขนมไงล่ะเวลาหาขนมให้เจ้ากินไง
อ๋อเขาเรียกนางขนม
นั่นแหละ
เหรอ
คือไม่ใช่
ฮะ
อะไร
นางสนมนี่เป็นคนสนิท
อ๋อเป็นคนสนิท
ไม่ว่าองค์หญิงจะไปไหนก็ต้องตามไปด้วยทุกหนทุกแห่งเข้าใจไหม
อ๋อแล้วยังไงสรุปแล้วยังไง
เอ้า
นี่ชนะมาแล้วเนี่ย
ก็ชนะไม่รู้เหรอได้อะไรบ้างเนี่ยฮะ
ฮะ
ไม่รู้เหรอว่าได้อะไรบ้าง
ได้อะไรอ่ะ
เอ้า
ได้อะไรวะ
เอ้า
ก็เมืองครึ่งกึ่งพระนคร
เออใช่ไงได้เมืองไงได้เมืองครึ่งหนึ่ง
โอ้ขี่ม้าเหนื่อยคุณจะลืมเนาะ
เหนื่อย
พร้อมลูกสาวข้าพเจ้า แก้วมณีเป็นคู่ของ
ไม่รู้เว้ย
ช้าก่อนพระ
ได้เมือง
เขาบอกไปรอบนึง
เจ้าค่ะ
ได้ลูกสาว
แล้ว
เอ้า
เสด็จพ่อ
อ้าว
เอ้า
ทำไมหน้าเหมือนกันอย่างนี้ล่ะเพคะ
เฮ้ย
คนงอก
เดชะทรงได้โปรด
เฮ้ย มายังไงวะเนี่ยเฮ้ย
อะไร
อะไรกันอะ
เสด็จพ่อมันเกิดอะไรขึ้นเพคะ
เฮ้ย ฝนก็ไม่ตก
ผมฉันงงไปหมดแล้ว
ทำไมคนงอกวะเนี่ยเฮ้ย ไอ้คนนั้นนี่วะที่เราช่วยมันนะ
ใช่หรือเปล่า
ทำไมเหมือนกันขนาดนี้
เสด็จพ่อทูลถามเถอะเพคะ
หน้าเหมือนกันเลย
เจ้าชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรลืมแล้ว
แต่ทัศยุเมื่อกี้ทัศยุ
ทัศยุพะยะค่ะ
เจ้าชื่ออะไร
หม่อมฉันก็ชื่อทัศยุพระเจ้าค่ะ
อ้าว มัน
หม
หน้าตาก็เหมือน
่อม ฉันตัวจริงไม่ใช่ตัวปลอมพะยะค่ะ
ตัวจริงตัวปลอม
ตัวปลอมไม่ตัวจริงพะยะค่ะไม่ใช่ตัวปลอม
ตัวจริงมาก่อนตัวจริงเนี่ย
ตัวจริงเสียงจริงเลยพะยะค่ะ
ตัวปลอมตัวจริง ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ทัศยุพะยะค่ะ
ทัศยุเจ้าตัวจริง
เดชะทรงได้โปรดไอ้บุคคลคนนั้นมันเป็นตัวปลอมพระเจ้าค่ะ
เจ้าโกหกเจ้านั่นแหละตัวปลอม
เจ้านั่นแหละโกหก
ฝาบาท
โอ
ฝ่าบาท้
ย
ฝาบาทหม่อมฉันตัวจริงพะยะค่ะ
ลดตำแหน่งเรื่อยเลยใจเย็นๆใจเย็น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะข้าพเจ้าตั้งสมาธินิดนึงมันต้องมีของจริงก็ต้องมีของปลอมของโลกเรียนแบบกันเยอะ
เพคะ
ใช่ไหม
คนถ้าตัวจริงอ่ะทัศยุตัวจริงที่มาครั้งแรกอ่ะต้องมีสัญลักษณ์ที่ใบหน้าเพคะ
ใช่ใช่มีปานแดงบนใบหน้า
เพคะ
หม่อมฉันมีพะยะค่ะ
อ้าวมีด้วย
มี
เจ้า
หม่อมฉันก็มีเช่นเดียวกันพระเจ้าค่ะ
อ้าว
คุณพระช่วย
เช่นนี้ก็แล้วกัน คนเรารู้กฎกติกาก่อนมาถึงในเมืองนี้ว่าทำอะไรไปบ้าง ก่อนที่จะขี่ม้าแข่งกัน ก่อนหน้านั้น ทำอะไรกันบ้าง ทำอะไรมาทำอะไรกันมา
พี่โถทำอะไร
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
ไม่รู้ ก่อนที่จะแข่งม้า
ทำอะไรกันมา
แข่งฟุตบอลมาก่อนพี่เจ้าค่ะ
ใช่ใช่เตะฟุตบอลหมอฉันเป็นกองหน้าพะยะค่ะ
บาท
เป็นกองหน้า
ส่งทุกปีตกรอบทุกปีเหมือนกัน
ลองถามคนนี้บ้างเพคะจะได้รู้
เอาละเอาละ และเจ้าทัศยุ
ก่อนที่จะมีการแข่งม้าเกิดขึ้นเกล้าหม่อมฉันได้ประลองฝีมือจนมีชัยชนะพระเจ้าค่ะ
ถ้าเช่นนั้นมันคือตัวปลอม จับมัน
เฮ้ย
โกหกจะตกตากูเหรอ
เจ้าตัวปลอมเหรอ
พระองค์ของฉันตัวจริงนะพะยะค่ะ
ตัวจริงนะเนี่ยไม่เชื่อเหรอ
มันโกหกตัวจริงซ้อมดาบกันก่อน
องค์หญิงต้องเชื่อเกล้าหม่อมฉันนะพระเจ้าค่ะหม่อมฉันตัวจริง
ที่จะขี่ม้า
ฉันเชื่อเธอทัศยุ
มันน่ะตัวปลอม
เสียแรง
ความแตกแล้ว
ที่ช่วยเหลือเจ้า กู้หน้าเจ้ามารับชัยชนะ แต่เจ้านั้นกลับมาใส่ความข้าเอาเถิด
ไม่ยอมให้จับ
ใครจะจับตัวข้าไม่ได้แม้กระทั่งตัวเจ้าก็จับข้าไม่ได้เช่นเดียวกัน
เฮ้ยระวังตัวนะเว้ย
ระวังตัวนะเพคะ
เข้ามานะ
ฉันงงไปหมดแล้ว
กูแทงไส้แตกหมดแล้วเว้ย
ทัศยุระวังตัวด้วยนะ
หนีก่อนเร็ว
เฮ้ย องค์หญิง
เฮ้ย
องค์หญิง
ตามไป
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ปล่อย
เบาเบาเบา
อะไรกันเนี่ย
ไอ้คนบ้า ไปสิ บอกให้ไปเลยอย่านะบอกให้ไป
เฮ้ย โอ้โห มึงก็เล่นผิดแล้ว
ทำไม
กูต้องดึงมึงมานี่มึงดึงกูอย่างเดียวเลยเนี่ย
ไม่รู้ช่วงชุลมุนน่ะกู
ไม่เป็นไร
ต้องไวหน่อย
ดึงฉันมามีของแถมมาด้วยเฮ้ยมานี่ก่อนไอ้หัวเกรียน
เธอฉุดฉันมาทำไมเนี่ย
หัวอะไรนะลูกพี่
เธอเป็นใครกันแน่ฉันงงไปหมดแล้ว
ฉันจะบอกความจริงให้ก็ได้ ความจริงแล้ว ฉันไม่ใช่ทัศยุ แต่ฉันคือเวชยันต์ เพียงแต่ว่าหน้าตาคล้ายกันเท่านั้น และเหตุผลที่ฉุดเธอทั้งสองคนมา ถ้าหากว่าข้าไม่ทำเช่นนั้น ก็ต้องถูกทหารวางฆ่าแน่นอน
ตายไม่เหลือถูกต้อง
จริงไหมพี่
ใช่
เมื่อจับตัวมาแล้ว ข้าจะไม่ทำอะไร
อ้าว
ข้าก็จะทำการข่มขืนเลยก็แล้วกัน
เฮ้ยโอ้พระโทจะ
อะไรเนี่ย
บ้าเชียว
บ้าได้ไง ไม่ข่มขืนยังไง
จะตัดริบบิ้นเราเหรอฮะ
โอ้โห
โอ้โหรุ่นเธอยังมีลิปบิ้นอย่างนี้ฮะ
ยังอยู่
แหมยังพอมีเหลืออีกเหรอเนี่ย
จิตใจเธอดีขนาดนั้นเลยเหรอ
นับว่าเป็นวาสนาของข้าเวชยันต์ ที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับราชธิดาชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้ว
แก้วมณี
แก้วมณี คนนี้แก้วมณีเธอแก้วอะไรจ๊ะ
แหมฉันพิงกี้
โอ้พิงกี้
พิงกี้
หน้าอย่างกับดิกกี้
ว้าย เชียวพูดซะหิวเลย
ไม่
บ้าพิงกี้
คนไม่ใช่แมว
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน วันนี้ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว ถ้าหากว่าเดินทางกลับเมืองตอนนี้ก็คงจะมีภัย ค้างแรมอยู่ที่ถ้ำแห่งนี้ไม่มีใครถ้ำนี้ไม่น่ากลัวถ้านอกจากชั้น3คนแล้วไม่มีใคร
ใช่
และฉันสอง
ฉันเองฉันเอง
ถูก
คนจะปลอดภัยหรือเปล่า
ปลอดภัยแน่นอน
ไอเรื่องปลอดภัยเนี่ย
ฉันเป็นผู้หญิงนะ
อยู่ที่เนี่ยปลอดภัยแน่นอนนอกจาก3คนนี้ไม่มีใครแล้ว เธอไม่ต้องกลัวใครเลยในถ้ำนี้
ทำไม
โดยเฉพาะพวกฉัน จะน่ากลัวตัวนี้ตัวเดียวแหละ
เอาพี่ไม่กลัวฉันคนเดียวล่ะ
กูเกลียดจะเกลียดหนวดมึงมากเลยเนี่ย
หนวดมันน่ากลัว
นี่ไม่ต้องไว้ใจได้ไว้ใจได้ไม่ทำอะไร
จริงนะ
อยู่ที่นี่ก็แล้วกันและพรุ่งนี้เช้า ฉัน3คนจะไปส่งที่กำแพงเมือง
สัญญานะ
ตกลงนะ
เดี๋ยวเธอกับฉันเนี่ย ไปนอนโขดหินก้อนนู้น
ทิ่มมาสิ
ก้อนใหญ่
เย็นสบาย
ทิ่มหลังนะ
นี่ยินสบายเคยมาเหรอ
เย็นสบาย
เหมือนเป็นบุพเพ นำพา
เธอไม่ต้องกลัวหรอก
เป็นวาสนา
กลัวความมืด
สว่างเห็นสว่าง
นำพบ เมื่อเราทั้งสองได้มาประสบ
เหมาะกันนะจ๊ะ
พี่ได้พบ คู่สร้าง
ได้ฟังคำชาย ใกล้ชิด สมัคร เป็นมิตร ร่วมมอน ได้ฟัง
ไม่นอนกับฉันเนี่ย
ข้างในข้างหลังเลยเหรอ
คำแวว
นอนประจำ
เสียงวอน กลัวเขาจร เอ่ยอ้าง
พี่นั้นรอคำตอบ
โอ๊ย
หาก
อดอยาก
จับทีจิ้ม
เธอมอบหัวใจ จะขอเป็นคน รับใช้ จะพาเจ้าไป ดูช้าง
แถวนี้ป่าไง
ในป่า
ช้าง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 
ไปไหมจ๊ะ
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
อดอยาก
ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตา ยาว พี่ชวนเชิญน้องเอ๋ยอย่าเขินทำเอียงอาย โอ้ สามวัยขอเพียงให้คลายความเหงา ไม่เคยคิดลวงหลอกสาวหากเราได้เคียงชิดใกล้ โอ้
ยัง
คนสวยแม้นพี่รวย เมื่อไหร จะซื้อเพชรทองให้ใส่เพราะว่าหัวใจ พี่ใหญ่เหมือนช้าง
ใจกว้างใจกว้าง
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เดี๋ยวจะพาไปดูแถวนี้มีเป็นโขลงเลย
จริงนะ
จริงดิ ตะเบงน่ากลัวเสียงเกิน
ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกงวง
ยาวๆเรียกว่างวง
มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา
เที่ยวตายงวงเรียกว่างาง
มีหูมีตาหางยาว
ร้องให้ดีนะถอย
ยาวเลย
โอ้
หลังนะ
เหรอ
คนดีได้เป็นเศรษฐี ขึ้นวันใด อยากเอาใจน้องไม่อยากไป ดูช้าง ช่วยพาน้องไปดูหนัง
อ้าว
ดูหนังอ่ะ
ต้องพาไปนั่งรถเล่น
แถวนี้ไม่มี
รถอื่นไม่เอาให้น้องเป็นสาวนั่งเบน
มันเบ้นเลย
สุขใจแท้นั่งแอร์เย็นๆอย่าทำตื่นเต้นล้อเล่น หลอกหนา ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างแล้วจ้า
นั่งรถเบนซ์เลยมี6 ล้อใหม่ๆก็พังไปแล้ว
หอ
ลงข้างคลอง
ช้างมันก็มีสี่ขาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาเหมือนพี่
ไอ้ท่อนท้ายต้องร้องให้ดีนะ
ทำไมอ่ะ
ร้องไม่ดีเดี๋ยวมันเพี้ยนเนี่ย
จะไม่เป็นหางกันสิ
พากันไปดูช้างแล้ว
ตายแล้วอ่ะ
มึงจะดูอะไร
<laughs> ดูอะไรก็ได้ที่มันคล้ายคลึงกับช้างอ่ะ
จริงหรือเปล่า
ช้างมันใหญ่
อะไรใหญ่
อะไรใหญ่ก็ได้ที่ใหญ่เหมือนช้างดูได้หมด
อ๋อความใหญ่ชอบดูความใหญ่ๆ
ค่ะ
นี่เขาร้องเกี่ยวกับสัตว์เดี๋ยวฉันจะพาดูนี่แถวเดี๋ยวนี้มีป่าดงดิบมากมาย
ค่ะ จริงเหรอ
เขาร้องเกี่ยวกับสัตว์เดี๋ยวจะพาเธอไปดูสัตว์
จริงเหรอไอสัตว์
จะพาไปดูสัตว์
ค่ะจริงเหรอจริงดูสัตว์ดูสัตว์
เดี๋ยวก่อน
ทำไมคะ
บอกตามตรงเลยฉันชอบเธอเนี่ย
คุณชอบฉัน
จะรังเกียจฉันไหมเนี่ย
ตายแล้วคุณมาพูดจาอย่างนี้ได้ยังไงคะ
ทำไมอ่ะ
ดิฉันน่าจะการันตีได้ยังไงผู้ชายอย่างคุณน่ะเจอกันแป๊บเดียวจะมาบอกว่าชอบผู้ชายสมัยเนี้ยเห็นน่ะ เปรียบผู้หญิงเหมือนดอกไม้ริมทางพอจูบุแล้วก็ทิ้งขว้าง
ครับ จุบุ จุบุจุบุ
จูบุมันก็คิดเอาเองแซ่
อ๋อแสดงว่ากลัวผมไม่จริงใจเพราะอะไรอ่ะ
ก็ใช่สมัยนี้การที่จะเป็นคู่กันต้องดูดวงก่อนเข้าใจไหมต้องดูโง่เฮงก่อน
เอาดิ มันต้องมีดูดวงด้วยเหรอ
ต้องมีดูดวง
ว่าคุณนี่ช่างชอบดูดวงเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมต้องดูเนื้อคู่จะต้องดูไงที่อยู่ยืดยาว
ต้องดูวันเดือนปีเกิดเพราะว่า มันชงกันหรือเปล่า
วันเดือนปีเกิดมันจะเยอะไปมั้ง
อ้าวดูปีเกิด
เอาแค่ปี พอมั้ง
คุณปีอะไรคะเนี่ย
อ๋อผมปีขานครับปีขาน
ปีขานปีเสือปีหดเลย ตายแล้ว
แล้วคุณปีอะไร
ดิฉันปีลิงค่ะปีวอก
อ๋อปีวอก
ปีวอก
เอาแล้วจะเข้ากันได้ไหมเนี่ย
ทำไมจะเข้ากันไม่ได้ล่ะคะถ้าคุณจะรักฉันจริงเนี่ยคุณต้องเสือเป็นเสือที่ดุใช่ไหมคะ
เสือดุ ครับผม
ถอดเขี้ยวถอดเล็บซะ
ถอดเขี้ยวถอดเล็บเป็นเสือใจดี
เป็นเสือใจดีเพื่อจะเข้ากับลิงจอมซนได้
เพราะลิงเป็นสัตว์ที่ซุกซน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องรับฉันได้นะคะ
แล้วทำยังไงอะทำยังไง
ทำยังไงมันไม่ยากเลยค่ะคุณทำฉันทำอะไรคุณห้ามตอบโต้นะคะ
เอาตัวอย่างยกตัวอย่าง
เอาตัวอย่าง
ได้
ลิงจะตีหัวเสือ
เสือไม่ตีหัวลิง
ตีกันไม่เบื่อลิงตีหัวเสือ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีอย่างนี้สิคะห้ามตอบโต้
เสือไม่ตีหัวลิง
จ้าลิงจะดึงหูเสือ
เสือไม่ดิ่งหูลิง
ดึงกันไม่เบื่อลิงดึงหูเสือ
โอ้โห เสือไม่ดิ่งหูลิงมันจะหมดแล้วเนี่ย
ลิงจะถีบหน้าเสือ
เดี๋ยวก่อน มีถีบหน้ากันด้วยเหรอ
ทำไมล่ะคะ
พอก่อน
ทำอะไรคุณก็อย่าตอบโต้สิคะ
ไม่เอาว่ารุนแรงเหลือเกิน
เอาแล้วทำยังไง
ดึงหูแทบหลุดเลย
แล้วทำยังไงอะคะ
ผมขอใส่เล็บใส่เขี้ยวเป็นเสือโหดร้ายอย่างเดิมเหอะ
อ๋อเสือหัวเราะเหมือนเดิม
เวลาที่ลิงทำอะไรแล้วเสือทำตามดีกว่า
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะอยากได้อย่างนั้นจัดให้เลยค่ะ
ครับผม
ค่ะลิงเนี่ยจะหอมแก้มเสือ
เสือก็หอมแก้มลิง
หอมกันไม่เบื่อลิงหอมแก้มเสื
อย่างนี้เข้าท่าหน่อยเสือก็หอมแก้มลิงใครยังชั่วเว้ย
อ จ้า ลิงจะดมเสื้อเสือ
เสือก็ดมเสื้อลิง
ดมกันไม่เบื่อลิงดมเสื้อเสือ
เสือก็ดมเสื้อลิง
จ้า ลิงจะดมกางเกงเสือ
เสือจะดมกางเกงลิง
ดมกันไม่เบื่อลิงดมกางเกงเสือ
เสือก็ดมกางเกงลิงเฮ้ย
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ ดมเลยค่ะ
อะไร
ดมเลยค่ะกางเกงลิงค่ะ
เฮ้ย จะบ้าไง
ทำไมคะ
โอ้โหเดี๋ยวประทานโทษ
อุ๊ยตายแล้วคุณ
นี่กางเกงลิงหรือผ้าปูที่นอนเจ้าเธอ
คุณคะ
ลักษณะจะหมดอายุแล้วนะเอวเนี่ยบ้าไง
คุณอยากค่ะก็เก็บ
โอ้โหเผลอแป๊บเดียวจะหลอกให้กูดมกางเกงลิงซะละ
เก็บมานานเก็บมานาน
อุ้ย
ยังไงทิศ
สนใจอะไรบ้างไหมล่ะ
ไม่มีอะไรให้ร้องเลย
อ้าว
หนูจะหาประสบการณ์ไหม
ก็มึงเวลาจะมาเล่นทำไมไม่หาอะไรบ้างล่ะ
ไม่เอาหรอก ไม่สนใจหรอก
เขาไม่ค่อยสนใจ
เอาเถิด คืนนี้เราพักกันอยู่ที่นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ข้าจะไปส่งเจ้าที่กำแพงเมือง
แต่ต้องรับรองความปลอดภัยนะว่าอยู่ที่นี่จะปลอดภัย
ตกลงนะ ไม่สบาย ไม่มีปัญหาสบายมากไม่มีอะไร
ในนี้ไม่มีใครกล้าในนี้ไม่มีใครกล้า
พักที่นี่ก่อนนะพี่เนาะ
พักที่นี่ก่อนนอนคนละคู่ละคู่
ฉัน สามคนเป็นใหญ่
จ้ะ
ฉันสามคนเป็นใหญ่นี่ไอ้เธอทำไม่นอนโกอยู่นี่เหรอ
ไม่รู้ไปไหนเนี่ยเลยเหรอหาตั้งนานแล้ว
ไม่เจอ ไม่รู้ไปอยู่ไหน
ตามหามาตั้งนานแล้ว
ผู้หญิงพวกนี้เป็นใครเนี่ยฮะ
เธอแหละเป็นใครฉันต้องถาม
หินนี้ฉันจอบ
เธอน่ะเป็นใครฉันน่ะอยู่ที่นี่ที่นี่เธอรู้ไหมที่ไหน
ที่ไหน
ที่ซ่องเสือ
นี่เห็นบ้างไหมอ่ะ
เห็นใคร
แฟนฉัน ทัศยุแฟนฉันเห็นบ้างไหมอ่ะ
อุ้ยไม่เห็นหรอกมาหา
มาแถวนี้หรือเปล่า
มาตามหาแฟนเหรอ
ใช่
เหมือนฉันเลยฉันก็มาตามหาแฟนฉันเหมือนกันน่ะ
เออนี่เธออย่ามาหาแฟนฉันนะ
นี่เอาแฟนฉันไปเก็บที่ไหนหรือเปล่า
ไม่มีนี่แฟนฉัน
หรือว่าอยู่ข้างใน
ก็ไม่แน่นะเพราะตามหามาหลายที่แล้วไม่เจอ
นั่นสิเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าไปดูซิว่าอยู่ข้างในหรือเปล่า
นี่เธอแฟนฉัน
มีตลาดนัดมาเปิดยังไงหน้าถ้ำเราเนี่ย
อะไร
เฮ้ย
อะไร
ว่าเสียงใครเธอนี่เอง
เอ้ย
อะไรอะ
ยันนี่มันอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยว
ใครทัศยุ
นี่ทัศยุแฟนฉันมานี่เลย
ใครเนี่ย
มานี่เลยมานี่เลย
โอ้โห
มานั่งทำอะไรที่นี่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนเธอเรียกชื่อใครนะ
ทัศยุ
ทัศยุ
ยุไหนวะ
ยุไหนเนี่ยมี
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะของฉันเลยดูลักษณะการแต่งตัวใช่เลยน่ะหน้าตาผิวพรรณมีปลาใบหน้าข้างซ้ายของฉัน
ของฉันของฉัน
ขอโทษ
อะไรกันเนี่ย
ขอโทษเถอะนี่เวชยันแฟนฉัน
นี่เวชยันนี่มันอะไรกันมีเมียอยู่แล้วเหรอเนี่ย
เธอรู้จักแต่ของ
ไหนไม่รู้จักใครเลย
เสียทองเท่าหัว
เกาะเป็นปลิงเลย
ไม่ยอมเสียผัว
ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้โห
แย่งกัน
เฮ้ย
แกะไม่ออกเลย
ไม่ได้หรอก ต้องเกาะไว้ก่อน
อีพวกคนนี้มันมือไวด้วย
มีค่าเหมือนทองเลยนะเนี่ย
แขนกับ
ตอนนี้กำลังแพง
แขนกับขาเท่ากันเลยคนหาอะไรก็ไม่รู้
ทำไม
เสียทอง
ฟังเขาก่อน
เท่าหัว
เป็นไปหมด
เรื่องเสียผัว
ไม่เชื่อ
ไม่ยอม ยิ่งนพรัตน์ ไม้หอม ฉันจะไม่ยอมย่นย่อ
ฉันไม่ยอม
พรุ่งนี้ไทยรัฐ จะต้องหนาว ต้องพาดหัวข่าวหน้าหนึ่ง ว่ามีนางเอกขี้หึง บุกเข้ามาถึง
ดูสิเกาะติดเลย
ห้องหอ พวกเจ้าชู้ ไม่รู้จักเบื่อ ต้องตัดให้เหลือ แต่ต่อ
โอ้โห
ตายแล้วตายแล้วหวัดเสียวอ่ะ
ใจร้ายนี่ไง
ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้ว
ไม่ได้หรอก ตัดแล้วมันเป็นของฉันคนเดียว รู้จักมันไหมเนี่ย
ใจร้ายมากคนนู้นน่ะ
ไม่รู้หรอก
ตบมาเลยตบมาเลย
คนไหน
ใครวะมึงรู้จักเขาเหรอเนี่ย